สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง วันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์ ส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่ คันสีขาวคันนี้นะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ ปีที่แล้วคันสีเทา คันนี้นะครับ 2023 ก็ทำเรื่องกับที่ผมไปนะครับ แล้วปีนี้ก็แนะนำให้น้องสาวนะครับ มาซื้อ รถ 2024 นะครับ ก็เป็นรถรุ่นเกรดเดียวกันนะครับ ก็คือรุ่น Cab 4 1.9Z การตกแต่งจัดทรงก็ชอบคนละแบบนะครับ ของคันสีเทาชอบอีกแบบหนึ่งคันสีขาวชอบอีกแบบหนึ่งครับ ก่อนอื่นรายละเอียดตรงนี้ก็เดี๋ยวมาชมกันครับว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ส่งมอบรถยนต์ คันนี้ฮะทรงยีราฟแคะหล่อๆสีขาวคันนี้ครับผม
ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ค่อนข้างสวยนะฮะบอกได้เลยครับ กระจังหน้าใหม่แบบนี้กับโมเดล 2024 นะครับ คันที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นในรุ่น Cab 4 1.9 Highlander นะครับ เกรด Z นะฮะคันนี้ ก็คือรถยกสูง 4 ประตู แต่ที่เห็น อยู่หน้ากล้อง ทำไมมันเหมือนเตี้ยใช่ไหมครับ คันนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับกับ Highlander 1.9Z คันนี้กับการตกแต่งการโหลดการย้ายแหนบนะครับ คันนี้การเซ็ตรถ step แบบไหนเดี๋ยวผมพาเดินชมรอบคันเนาะแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมมาอธิบายว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่ในการ เป็นเจ้าของรถใหม่ ป้ายแดงทรงแบบนี้นะครับ คันนี้ฮะที่เห็นอยู่นี้ก็คือ Cab 4 1.9 Z Highlander นะครับ สีขาวมุก การตกแต่งคันนี้นะครับ คันนี้ก็คือลูกค้า อยากได้ทรงแบบนี้ request มาว่าพี่ทำให้หน่อย ผมอยากได้แบบนี้อ่ะก็จัดเลยฮะลูกค้า request มาแบบนี้ หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งไม่รีรออยู่แล้วนะครับ ก็จัดให้เลยฮะทรงแบบนี้ คันนี้ เริ่มต้นก่อนดีกว่าฮะอุปกรณ์ที่ตกแต่งที่ได้ตามโปรนี้มีอะไรบ้างนะครับนี่ เช่นเดิมครับ เราติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงหน้าให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ ทำเรื่องที่เราจัดให้แบบนี้เลยฮะคันนี้ก็คือติดตั้งเป็นโช้คอัพกระบอกสีน้ำเงินนะครับ ก็ใช้งานได้จริงๆสะดวกสบายนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดจะไปใส่ฝาคาร์บอนก็ไม่แนะนำให้ใส่นะครับ เพราะว่าใส่ฝาคาร์บอนมันใส่โช้คฝากระโปรงหน้าไม่ได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนล้อคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ TE37 นะครับ ล้อชุดนี้งานของ M Pro นะครับ หรือว่าของ MK คันนี้ล้อขนาดความกว้างอยู่ที่ 9.5 นิ้วนะครับ นี่รัดด้วยยาง 55 55 นะครับ ขอบ 18 นิ้ว คันนี้กด หน้าลงมา 2 นิ้วครับ ก็คือคันนี้เราใส่ชุดโหลดนะครับ ชุดโหลดสเต็ปหน้า 2 นิ้วกับด้านหลัง 4 นิ้ว ก็คือสเต็ป 2 4 คันนี้รุ่น ยกสูงโหลดนะครับ ลูกค้าถามว่าใส่กันแบะไหมเนี่ยฮะ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับในรุ่นยกสูงนะครับ รุ่นยกสูงต้องใส่กันแบะทุกคัน อันนี้ก็คือเราใส่ชุด กันแบะให้เรียบร้อยนะครับ อย่างล้ออันนี้ก็คือล้อm-pro นะครับ รับประกันงานตลอดอายุการใช้งานนะครับ นี่ฮะล้อสวยๆแบบนี้ครับ นี่ ของ m-pro ส่วนล้อพวกน็อตล้อต่างๆ ลูกค้าก็ request ว่าอยากได้ทรงแบบนี้ อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของรถนะครับ นี่ใส่ยาง 255 55 นะครับ ถ้าใส่ 265 60 จะติดนะครับ ถ้าทรงแบบนี้ ถ้าโหลดแบบนี้ต้องใส่ไซส์นี้เท่านั้นนะครับ ส่วนล้อหลัง ก็ใส่ยางเท่ากันนะครับ 255 55 นะครับ แล้วก็กดหลังลงมา คันนี้ก็คือกดลงมา 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้วก็คือการย้ายแหนบนะครับ เราย้ายแหนบจาก ข้างบนลงล่าง สเต็ปแบบนี้ก็คือหน้า 2 หลัง 4 ต้องย้ายแหนบอย่างเดียว ก็คือเป็นชุด โหลดให้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็นี่ฮะ การโหลดเรามีการเชื่อมการอะไรให้ครับ ความปลอดภัย สำหรับลูกค้า ติดให้เรียบร้อย ก็ค่อนข้าง สวยงามนะครับ แล้วก็ ตัวโหลดชุดแบบนี้ติดตั้งชุด แก้เพลาให้นะครับ ก็คือติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แก้เพลายันให้ ก็รับจบครับทรงแบบนี้ก็มีการรับประกันให้นะครับ จากร้านนะฮะตรงนี้ที่ติดตั้ง นี่ส่วนด้านท้ายคันนี้การตกแต่ง ก็ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เนี่ยเกรด Z ยก สูงนำมาโหลดก็จะทรงประมาณนี้ ผมว่าสวยนะสำหรับคนที่ชอบนะครับ ที่ชอบทรงแบบนี้นะผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับ ส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือติดเป็นฟิล์ม เขียวใสนะครับ นี่ก็อยู่ที่ความชอบอีกเช่นเดียวกัน อันนี้เงื่อนไขฟิล์มก็อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่น ตรงนี้ ส่วนด้านในสำหรับในรุ่นเกรด Z นะครับ เกรด Z เรา ก็ค่อนข้างมีอุปกรณ์ครบอยู่แล้วนะครับ เป็นเบาะหนังจากโรงงานพวงมาลัยหุ้มหนัง หัวเกียร์หุ้มหนัง คอนโซลหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีกล้อง นี่ฮะบันทึกการเดินทางให้สำหรับลูกค้าที่ ออกรถกับเราที่นี่นะครับ ส่วน ท่อซิ่งท่อซิ่งคันนี้ก็คือมีการติดตั้งท่อซิ่งออกท้ายปลายไดนะครับ หรือว่าลูกค้าจะออกหน้าเพลาก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับ จริงๆก็คืออยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลมากกว่า ลูกค้าที่ request มาว่าอยากได้ตัวสูงโหลดก็จะทรงประมาณนี้ หรืออยากได้โหลดน้อยกว่านี้ก็แจ้งมาได้ครับ เรามี การจัดทรงให้หลายแบบนะครับ ไม่ว่าแต่ก่อนก็คือลูกค้าถามว่าทำไมมีแต่ตัว 4ประตูเตี้ย หรือว่าแคปเตี้ยนะครับ ตอนนี้ผมทำหมดนะครับ ไม่ว่าตัวสูง ก็ทำตัดทรงให้แบบนี้นะครับ หรือจะโหลด น้อยกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ตัวลูกค้าเลย หรือว่าจะไม่โหลดก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ความชอบของตัวลูกค้าเองนะครับ รถของคุณคุณสามารถออกแบบการตกแต่งได้นะครับ อย่างเช่นลูกค้าท่านนี้ ตอนนี้ลูกค้ามาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น ลูกค้านะครับก็คือพี่สาวแนะนำมาพี่สาวใช้ รถอีซูซุอยู่ แล้วก็เป็นลูกค้าเก่าที่รับรถกับผมไป1 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือกลับมาแนะนำน้องสาวกลับมาทำเรื่องเป็นโฉม 2024 คันที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ก็ค่อนข้างสวยแล้วฮะคันนี้จัดทรงลูกค้าออกแบบเองนะครับ อยากได้ทรงแบบนี้ ก็ จัดให้ครับตามที่ลูกค้าต้องการเลยฮะเนี่ยครับ รุ่น 1.9Z Highlander กับชุดย้ายแหนบนะครับ หน้า2หลัง4เนี่ยครับ ค่อนข้างสวยเลยฮะนี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์นะครับ กับลูกค้าทั้งสองคันนะครับ ซื้อไป1 ปีนะแนะนำน้องสาวมาทำเรื่องอีกคันนะครับ กับ ลูกค้าที่อยู่แถวดินแดงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ กับ อาชีพค้าขายก็คือขายของด้วยกันนะครับ ก็เลยใช้แล้วใช้ดีก็เลยแนะนำบอกต่อการบริการให้ ตรงนี้ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ยังนึกถึงกันนะครับ มาออกรถใหม่เพิ่มอีกคันนะครับ ตรงนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการรถใหม่ป้ายแดงที่จะนำรถไปใช้ช่วงเทศกาลปีใหม่ แบบนี้นะฮะแนะนำมาได้เลยครับยินดีให้บริการนะครับ ต้องการทำเรื่องทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้ยินดีให้บริการนะครับกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับ สวัสดีครับ